วัดสมปรารถนาเด้อจ้ามื้อนี้
เวไนยสัตว์ ให้สัตว์โลกทั้งหลาย
เพิ่นก็สิมีโรงทานจ้ะ
ที่ ไม่ต่างจากเศษที่บุคคล ได้เลี้ยง
นี่คือโรงทานจ้ะผู้ ใจบุญเพิ่นมาทำบุญทำทานจ้ะ
ครั้งสมัยพระอัสสปะพุทธเจ้าทรงเป็นพระเถระมีชื่อว่า
พุ่นน่ะ
ได้บำเพ็ญ
ที่เจ้าสะเอิ้นสะออน ผู้มีเงินเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานจังซี่ล่ะจ้ะ
อุบัติเป็นโยม และต่อมาหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว
แต่การ สิไปเอาโรงทานก็ต้องมีการต่อแถวกันนะคะ
ผลพระองค์จะเห็นว่า ที่พระองค์ส่งผลทำให้
ก็จะเป็นด้านในอยู่ที่วัดสมปรารถนามื้อนี้มี บุญกฐินจ้ะเป็นบุญกฐินนะคะวันนี้จ้ะ
ที่ยังเหลืออยู่ในกาม จะถูกจะแสดงธรรมต้องมีบทกล่าวบทอาราธนาธรรมขึ้นก่อน
เฮ็ดคักอีหลี
ซึ่งบทอาราธนาธรรมนี้เป็นการ
แซ่บดีเนาะ
อืม
กล่าวถึงเหตุการณ์ที่
โรงทานจ้ะ
สมัยพรหมถูกอาราธนาพระพุทธเจ้าเสด็จโปรดสัตว์
แจกฟรีนะคะโรงทานที่นี่ ที่ใส่กับฟรีเบิดแล้วจ้ะโรงทาน
นั่นเองนะคะและนี่ก็คือที่มา
บุญกฐินนี่บ่มีการได้ไปหาเสียเงินเด้จ้ะ
ขององค์ ซึ่งหลายคนถามว่า
มีแต่โรงทาน
จะขออะไรเลยก็ไม่เห็นที่นั่งข้างร่ำเรียนโดยเฉพาะองค์เทศ นะคะมีทรัพย์สมบัติมากมาย ซึ่งได้ว่าท่านก็มาเป็นพระ องค์หญิง ท่านก็เพื่อร่วมบุญกฐินของปีในปีนี้เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะได้อ่าน จากทุกคนทุกท่านนะคะแล้วก็ทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาไม่ได้ประวารณาเป็นเจ้าภาพอนุโมทนาสาธุบุญค่ะ
ฮะ
สาธุสาธุสาธุ
เออ คนมื้อเจ้าเบิ่งโลดนั่นจ้ะ อันนี้ก็คือโรงทาน ข่อยก็มาถ้า ขอบุญกุศลส่วนทาน นำเพิ่น อืมอันสัมภาษณ์นี่จ้ะ
ช่วงนี้ถ้าใครที่ยังไม่ลงทะเบียนผู้ร่วมงานที่จะได้เป็นผู้โชคดีได้จับ
อันมาแนวใดน้อจ้ะ บ่
เคยมานั่งถาม
ฉลาก พระที่รูปพระที่เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกในเมื่อวานนี้ที่พระอาจารย์มีเมตตาที่จะมอบให้คนที่มาร่วมงานแต่มีอยู่แค่สาม
อืม มาสมทบบุญเพิ่นบ่ อ๋อ อืม เอาเดี๋ยวข่อยก็สิไปเอาคือกันล่ะคันเฮาบ่ไปสมทบเพิ่นนี่
เราจะจับฉลากนะคะด้วยนามหมายเลขนะคะโดยพระอาจารย์
ก็สิเพิ่นก็สิบ่ได้ทานเด้จ้ะ
ตกที่รางวัลที่ใครคนนั้นได้ไป
อย่าสาว่าหมู่ สิมาเอา ของทานนี่
กติกามีอยู่ว่าคนนั้นต้องอยู่ณบริเวณวัดและก็แสดงตัวตนนะคะ
หมู่มาเอาของทานนี่ก็มีส่วน
ก็จะได้รับได้เลยมาลงชื่อตามเสียงของดิฉันได้เลยนะคะอนุโมทนาบุญค่ะสาธุสาธุค่ะ
ทำบุญกุศลอีกส่วนหนึ่งเด้เนาะ คันบ่มีหมู่เฮานี่มาเอาทานนี่ก็สิ ผู้เอามาทานก็สิบ่ได้ทานเพราะฉะนั้น การทานนี่ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน บ่ว่าผู้สิเอามาทานหรือว่าผู้สิเอามารับ ก็ต้องเกิดผลไปนำกันเด้อค่ะ อย่าสะว่าบ่เอาของทาน เพิ่นเอามาทานเฮาก็เอาแล้วก็อนุโมทนาบุญให้เพิ่นอันนี้
มีความสุข
แม่นอันนี้คือการทาน ลองเอามาแล้วบ่มีผู้ไปเอานำเพิ่นก็ บ่เกิดผลคือเก่าจ้ะเพิ่นก็สิได้เอากลับบ้าน เอาไป คนเบิ่ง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 โหลดว่าคนมาโอนน่ะนั่นล่ะจ้ะ เอาเดี๋ยวสิไป บ่บ่บ่เข้าสิไปเลาะข้างในถ่าจักข้าวกันเด้อ <laughs> มื้ออื่นเด้อจ้ะพรุ่งนี้ก็จะมีการอาบน้ำจันทร์นี่คืออาบน้ำจันทร์นี่สายสิญจน์นี่แหละจ้ะเพิ่นสิอาบน้ำจันทร์ เพิ่นไหว้ เพิ่นไหว้รำถวายอยู่จ้ะ โอ้ยนาง นางรำหลาย คนน่ะนางรำ เพิ่นเพิ่นรำถวาย อันนี้คือนางรำเด้อจ้ะสิมารำนี่ล่ะ นี่เพิ่นรำถวายท้าวเวสสุวรรณ
ว่าคุณนะโม สัมมาโน ยาโต
รำถวายท้าวเวสสุวรรณจ้ะ
ราชิกายมราชา ดอกไม้ หอมเกศ ทองคำสักการะทำนำทาง ชา จึงมา โนย ด้วยการเดินทอง
ไปขอพรท้าวเวสสุวรรณกันจ้ะ
ที่ภาวะมีนำ พวงผู้คาใน ใจ ลอยสา คา ทำผู้โลกา วันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านางกุลปาลีภูมิประมาณณบัดนี้ตอนนี้ เจ้าได้มา ทำบุญหรือว่ามาขออนุญาตแผ่ภาพ ให้ ได้ ชาวโลกเพิ่นได้เบิ่งเด้อจ้าให้ กังดังกองกังวานหรือว่าผู้ขาสิทำจิบหรือว่าลง YouTube Facebook ก็ขอให้มีตั้งแต่ผู้สนใจอยากเบิ่งเว้าจาเว้าคล่องจ้า สาธุสาธุ ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าดัง กุลปาลีภูมิประมาณชัยพจน์ภูมิประมาณณัฐมนต์ภูมิประมาณ และไลอันโทลอยแล้วก็สุภัทราตำเนตร ครอบครัวผู้ขาจงอยู่เย็นเป็นสุขบ่ว่าเฮ็ดหยังทำหยังคิดดีแล้วก็คบ ขอให้สมปรารถนาสาธุ ได้ เป็นคนบ้านคนเซาณบัดนี้สิ่งที่ผู้ข้าปรารถนาหรือว่าลาภยศเงินทองให้เหลืออยู่เหลือกินเหลือใช้เหลือทานเด้อสาธุ
สาธุบุญนะครับกับญาติธรรมนะครับที่มีผู้เดินทางนะครับเข้าปรารถนานะครับเรียนเชิญนะครับท่านได้ร่วมทำบุญต่อยอดนะครับ
จังว่าเด้อ อยู่ทาง จักอยู่ทางไหนข้อยก็บ่ค่อยรู้
และท่านได้จองภาวนานะครับของบุญนะครับจำนวน
ปานใด
ซึ่งจะสร้างในปีนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ระลึกในงานกฐินนะครับจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเก้ากล่องนะครับ ท่าน